ค่ะ มื้อนี้มาตามแม่เก๋ตำลาวด่วนๆเพิ่นฝันดีอีกแล้วฝันเห็นแม่ทัพภาคสองแล้วก็ทหารสูงสุดเพิ่นว่าจะเป็นตัวใดฝันเห็นมีแต่ผู้ใหญ่ๆโตๆระหว่างสองทหารสูงสุดกับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับแม่ทัพภาคสองนี่มีแต่ผู้ใหญ่ๆโตๆจะเป็นตัวใดลองไปติดตามตำลาวแม่เก๋ได้เลยค่ะ
เอาสวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นะครับก็มาตามในทางแม่เก๋ให้คือเก่าเด้อนะครับ มี FC เพิ่นคอมเมนต์โทรมาอยากให้ตามมือสุดท้ายส่วนใหญ่เพิ่นสิแม่นรอมือเลขออกนี่ล่ะหลักๆเลยนะ
แม่บอกงวดที่แล้วมันคือมือมือแรก
อืม เต้
น่ะ
จักแล้ว
ว่า
เออเนาะแม่นเด้เนาะ
มือนั้น
มันนอนเนาะ
มือมือมือนั้นก็เป็นมือไอ้
นอน
ขึ้นนอนเนาะบ่ออกเนาะบ่ออกมือ
ก็นอน
นอนบ่ออกบ่ออก
แรกเนาะ
ไอ้พ่อไอ้ไอ้ผู้ไอ้แม่ทัพภาคที่สอง
อืมเอาก็มี FC เพิ่นอันส่งกำลังใจมาให้แม่เก๋นำมาแล้วก็สิขอสู่ฟังว่าเพิ่นส่งมาเนี่ยนะครับก็สิมี FC คุณสมบูรณ์เนาะส่งกำลังใจมาให้แม่เก๋คือกันเด้อนะครับ แล้วก็มี FC จากทางกรุงเทพเพิ่นละเพิ่นว่าบ่อยากประสงค์ออกนามให้กำลังใจแม่เก๋มาคือกันร่วมเป็นอ่า800คะแนนเนาะนะครับ
สาธุ จ้ะ
ถือว่าเพิ่นให้กำลังใจคะแนนมา
แล้วมื้อนี้ให้คืนไปเป็นแปดหมื่นเก้าหมื่นนะจ้ะสาธุ
สาธุ
ให้ได้หลายก็เก่าสาธุ
อืมให้ข่อยถือเด้อไปเก่งวันนี้
ข้อยถูกนะข้อยสิได้นำ
ก็ไปเห็นกระบะคันหนึงข่อยอยากได้อยู่นี่ข่อย
เพิ่นอยากได้รถใหญ่
อยากได้กระบะนี่ข่อยซื้อกระบะไปทำไปหน้าจะคันนะ
เพิ่นไปแจกข้าว
มือแรกอีซื้อมันได้กระบะจะคันอยู่
อืมซื้อเลขลาวลงทุนหลายอยู่แล้วได้กระบะ
เฮ้ยมันสามสี่หมื่นหนึ่งมาแข่งอืมเอาก่อนที่เราเรื่องใดเรื่องอื่นก็ได้ก็ขอทวนความฝันแรกของหมู่บ้านก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ว่ามันมักออกฝันแรกคนว่าหันน่ะ
มื้อมื้อ เมื่อวานเก็บฝันว่าไปไปไปเบิ่งทหารล้อม ไอ้หีบเพลงจ้ะ
อ๋อเป็นว่าทหารล้อมรั้วหีเพ่ง
หีบ จ้ะล้อมรั้วแล้วล้อมล้อมเสร็จแล้ว
เป็นแดงๆ
มีงูโตส่ำน้องปอนแม่เลี้ยว ไอ้ไอ้เลื่อยเลื่อยขึ้นหีบเพลงเลื่อยตาม
เลย
ที่เพิ่นล้อมแหม
ครับ เป็นงูไงตัวทับน้องปอน
จ้ะ
อืม
ตัว
คือว่าตัวใหญ่ได้เนาะตัวทับน้องปอนมันธรรมดาเลย
จ้ะตัวใหญ่อีหลีตกใจหมดเลย
ให้รุ่นนั้นต้องตีเก้าได้เนาะไม่ตี
ก็บ่ธรรมดาเด้อ
กับทหารแล่นน่ะ
คือว่ามีสามสั้นเด่นล้วน
ใช่ใช่มีสามชั้น
สามสั้นล้วนน้ำสามสั้นเนาะแล้วมีทหารเนาะ
จ้ะ จ้ะ
รู้สึกว่าเขาจะตีกันไปแนวน่ะ แต่ว่าก็
จ้ะ
บ่รู้ว่าตีถือบ่ก็มี FC บางคนก็ว่ามันสิบ่อันมีเก้าบ่ที่เป็นหาเก้าตัวเก้าเลยสิเป็นเก้าเจ็ดจังซี่นะครับก็ตีมาบางคนก็ได้
จ้ะ
ตีบ่คือกันเนาะ
จ้ะเมื่อวานตีเก้าสาม
เอา ก่อนที่จะได้ก็ขอเบิ่งกันชวนเข้าก่อน
ตู้อันเก่าติอยู่ไสเนาะอันเก่าบ่
ชวนเข้าก่อนเพื่อว่าพี่น้องว่างงเนาะ อันนี้คลิปเมื่อวานเด้อนะครับ
อยู่ไสเนาะบ่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งเก้ากับหกสามไปออกห้าน้อยเมื่อคืนน่ะเด้อ
เจ้อื หกสามครับ อัน
หนึ่งเก้า
หนึ่งก็บอกให้หน่อย
อืม
มีน้องปอนบอกว่าเนาะว่าอันแม่ไปชาร์จแบตให้หน่อย
จ้ะ
คำแรกมันว่าชาร์จแบตได้แต่คำสองมันออกสามแปดเลยนะ
จ้ะจ้ะ
เห็นปะอย่างนี้นึกกันปะ
จ้ะ
มียอดลงไป
เราก็ เก๋ก็เก๋ก็ฟังอยู่
อืมเนาะ
อันใดนี่แม่นอันนี้บ่
เอออันนี้ละ
อันนี้บ่เนาะ
เขาก็ช่วยแรกคอนเสิร์ตดอกเพื่อว่าให้พี่น้องได้
โอ้อันแรก หกสามเก้านี่ห้าสามเก้า
พิจารณาเอาเนาะ เขาตีหกสามเก้าแล้วก็หาสามเก้า
หกเก้าสามเก้า
หกเก้าสามเก้าหาสามหกสามเนาะ
หกสามเก้าหนึ่งก็มี
จ้ะ
อืมเก้าหนึ่งนี่เขาตีคลิปแรกเลยเนี่ย
จ้ะ
ตัวน้องปอนก็ว่าสามแปดนะ
จ้ะ
อืมวันนี้เขามาตามฝันไม่ล่าสุดของมื้อนี้
จ้ะเมื่อเมื่อคืนตารวยบอกให้จุดธูปเก๋ก็จุดคือธูปขึ้น
อืมบอกเก้า
จ้ะ
บอกเก้าอันผู้รักษาเขา
จ้ะ
ครับครูบาอาจารย์เนาะเพราะว่า
ครูบาอาจารย์
เพราะว่าเมื่อกี้นี่เราเคยขอบครู่นะครับน้องครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยเป็นคนที่มีเส้นระดับหนึ่งอยู่นะ
จ้ะมีขันครูอยู่จ้ะ
กันครู่เนาะก็เลยให้เพิ่นขอให้เพื่อว่าให้ซื้อง่ายๆไหมความหมายไหม
ขึ้น
บ่ต้องหลายโตจั่งซี้
เออเดี๋ยวบอกเพิ่นว่าคือข่อยว่าบ่
ได้บ่
ก็
ขอ
อะก็ขอให้ฝันดีฝันมีโชคมีชัยให้
ขอบ่ต้องหลายโต
เด้
ให้มีให้ให้คนติดตามมีโชค
อืมว่า
ลาภเพราะว่าเก๋บ่ได้ซื้อไงเก๋ก็ว่าที่ให้คนมักเก๋นิยมเก๋ให้ให้คนที่ชื่นชอบเก๋อะ
เออเออ เออเออเออให้มีโชคนำ
มีโชคมีลาภ
มีโชคนำ
นะครับเอาแสดงว่าผู้นั้นผู้ใดก็ได้ที่ยังมี
หลายๆ
ที่
อคติก็ไม่เกี่ยวได้ว่ามีโชคเด้เพิ่นอธิษฐานผู้ใด
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เอ้าเพิ่นอธิษฐานผู้ใดอืมที่นิยมนี่คิวชอบด้วยตัวเก๋ซื้อน้ำไม่เก๋ถือคราชี
เก๋เว้าให้คนที่คนฮักเก๋
เออนั่นล่ะ
หวังดีกับเก๋แหม
ที่คนเขาเจ้าซื้อนำจั่งซี้น่ะ
หวัง
เออความหมายเลยว่าผู้ใดอยากถือต้องงักไม่เก๋เด้อ
<laughs>
ห้ามตี บ่ได้เด้อเจ้าตีอ่ะมาฟังฝันไหมไม่เก๋นะครับเอาหยอกกันซื่อดอกเอาไม่เก๋ฝันว่าไงครับ
เก๋ฝันยังอยู่ชายแดนจ้ะ
ง่าย
แต่ว่าเมื่อคืนนี่แบบ
ก็คือชายแดนคือเก่า
แบบ แบบแบบมันต่อกันไหมจ้ะต่อที่เบิ่งเบิ่งเบิ่งงูแล้ว
โอ้มันมันต่อเรียงเล่าเลย
จ้ะเบิ่งเบิ่งงูแล้วทหารเลยแล่นไปแล่นไป เอ้าแล่นไปอิหยังแล่นไปหมดแหม
อืม
แล่นไปหมดเก๋ก็เลยแล่นตามพอเก๋แล่นตามแล้วบัดนี้พอลงมาเป็นผบ.สูงสุดกับแม่ทัพภาคที่สองโอ้ยขนขี้ขนขี้หลวไอ้เราเราเราทหารทุกคนก็ตะเบ
อยู่น้ำกัน อืม ตะเบะทำความเคารพ
ตะเบ เออ
ว่าไงซ้ำนี่บ่
เราเราเพิ่นก็ยืนเว้าอะยืนคุมทหารอยู่เห็นไหมคือเพิ่นเว้าแบบให้เบิ่งดีๆจั่งซี้ให้เพิ่นคือคนให้กำลังใจกัน
อืม
มีตบบ่าลูกน้องจั่งซี้นะ
อืม แล้วก็ตื่น
เราก็อยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะแล้ว
ก็เลยตื่น
จ้ะ
เพราะว่าเฮาให้แม่เก๋อธิษฐานขอให้เด้วันนี้หมอฤาษีเรียบเรียงให้เนาะเรียบเรียงเทียหนึง
มันฝันต่อกันจ้ะแต่
เออความหมายเอาฟังคือความหมายเนี่ยแม่เก๋ฝันมือว่าน
จ้ะ
ฝันว่าไปเบิ่งเขาล้อมรั้วนะครับลวดน้ำหีเพ่งสามสั่นมีงูใหญ่เลื่อย
จ้ะ
เข้าไปในหีเพ่ง
จ้ะ
เป็นงูทอดองปอนตัวบักใหญ่
จ้ะ
บาดนี้เพิ่นเลยฝันมือใหม่มาเนี่ยมันต่อกันเลย
จ้ะ
ฝันต่อฝันต่อเนื่อง
จ้ะ
อ่าต่อเนื่องว่าไง แต่ว่าคนละมือ
จ้ะ
ฝันว่าทหารนี่แล่นไปบ่ไร
แล่นไปแล่นไปแล้วก็รถตู้มาคันบักงามเลย
รถ โอ้รถตู้บักงามเห็นเลยเห็นเลขทะเบียนบ่
บ่
บ่เห็นเลขทะเบียนเนาะ
แล้วก็พอลงจากรถ โอ้เกก็อู้เลยไอ้โคตรหล่อเลย
คนร้อยอีกแล้วมันอยู่เขาอีกแล้วงานเนี่ย
เห็นเป็นผู้รอ
ไอ้ไอ้ทหารทหทหไอ้แม่ทัพภาคที่สองลงก่อนอู้ยหล่อ
เออ
แล้วก็แล้วก็แล้วแม่ทัพภาคที่สองก็ยืนเคารพไหม
อืมแล้วก็
กับผบ.สูงสุด
ก็ลงมา
ลงมาแล้วก็
จากรถตู้
อ่า ลงมานำกัน
ก็ทำความเคารพแล้วก็ให้กำลังใจลูกน้อง
จ้ะ
ก็จบ
แล้วก็เราก็ตื่นจ้ะ
เด็กสุดอยู่ในผบคือเก่าบ่เห็นบ่
อืม ผมคิดว่าเลขอยู่สองคนเท่านั้น คือพบสูงสุดกับแม่ทัพภาคที่สองรถตู้บ่เห็นทะเบียนก็คือสิบ่แม่นเนาะ
แม่นแล้วเนาะ แม่นก็มีกี่สองคนเนาะ
อืมแต่ว่าเบื้องในนี่แล้วเพิ่นเป็นหมู่กันหมู่อ่า
ที่จะได้
ใช่ก็ดีเกษียณพร้อมกัน
เกษียณพร้อมกันเนาะ
อายุพร้อมกันติ
แต่ว่าอายุเท่าๆกันเพราะว่าคนชิงลูก
อายุเท่ากันห้าสิบเก้าติ
ว้าคนชิงคนลูกมีตุ้ย
ห้าสิบเก้าบ่โตเก่าอีกบ่
ก็ก็ต้องว่าแม่ทัพภาคสองเนาะ
แม่ทัพภาคสอง
แม่ทัพแม่ทัพสูงสุดเอาก่อนแม่ทัพสูงสุดก่อนแม่ทัพสูงสุด
เอาเอาเอาแม่ทัพสูงสุด
สองสูงสุดเอาก่อนเนาะ
แม่ทัพ
เพราะว่ามันมันสิต่างกันตรงอายุเขาก็สิลงจะหน่อย เพียงการพลาดว่าอายุมันเท่าใดเพียงความชัดเจนให้พี่น้องได้ วิเคราะห์เอาเนาะเจ็ดมีย่อเนาะ
แม่ทัพสูงสุด
อืมสองห้าศูนย์แปด
เกิดวันที่เจ็ด
สองห้าศูนย์แปดเออ
เจ็ดมิยอ
นี่สูงสุดเออไม่ทับภาคสองนะมันเนี่ย
เจ็ด
สูงสุดสิบเท่านั้นแหละ
มิยอ
เออก็แล้วแต่ก็จะจะจะมา
สองห้าศูนย์แปดสองห้าศูนย์แปดบัดนี้มันอิหยังแม่ทัพ
ภาคสอง
ภาคสอง
สิบสี่กข้อ
อืม
สองห้าศูนย์แปดด้วยกัน
ภาค
อ่า สิ่งที่ศูนย์ตรงกันคือสองห้าศูนย์แปดด้วยนะครับ
สอง
แล้วก็สิมีอายุเท่ากันได้ป่ะเนี่ย
ห้าเก้า
อายุ ห้าเก้าหกสิบเนาะ
กับกับหกสิบ
สิบสี่
ปีได้ป่ะเนี่ยอ่าเอาไว้พลาดได้ป่ะเนี่ย
สิบสี่กค สิบสี่
สิบให้เก๋แน่มังเนี่ยเนี่ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
สิบเออสิบ สิบมักวะ
เออสูงสุดแหม
สิบสี่กคสองห้าศูนย์แปด
อ้าวเพิ่นมักเด้อนะครับไม่เกี่ยมักนะครับเพิ่นว่าสูงสุดสิบเพิ่นว่า
สูงสุดคือสิบ
อ่าอันนี้เพิ่นมักส่วนตัวเฮาก็ต้องให้
สองห้าศูนย์แปดเกิดพร้อมกันติ
เออ
ห้าเก้าหกศูนย์
อืมอืมอายุ
ห้าเก้าหก
อืม
สิบ
ตรงกัน
ปี
พอกันเลยแม่เก๋
อายุ
ยี่สิบเนาะ
อายุสิส่ำกันเด้อเนาะ
อืม
คิดว่า
แต่ว่าเกลเก่าคิดว่ามีเก่าเพราะว่ามีงูตัวใหญ่
งูใหญ่เจ้ไม่จะมาหาเก่าเลยเก่าเลยเจ้หาเก่าหาหกระวังเด้อนะครับ อืม
อายุส่ำกัน
โอ้กันหาหกนำกัน กันกันหาหกอืม
โอ้ถ้ามาหาหกเฮ่เลยล่ะโตเก่า
กัน ควบหนึ่งควบหนึ่งหาเก่าเด้เก่าหาเด้
ตัวเก่าเลยเนาะ
โอ้สามื้อแลงเจ้าสิบ่ได้โทรมาหาเกซะบ่
ห้าเก้าห้าหกเอา
เด้ เอ้ยถือกว่า
มื้อแลงสิบ่โทรหาเกซะบ่โอ้ย
เอาห้าหก
โทษยังโทษอันวิเคราะห์ว่ะ
อืม
ค่ะ
หาโทษวิเคราะห์ได้อนะฮะ
ห้าหกตัวแดงจึงครึ่งหมดเลย
อ่า มื้อนั้นเพิ่นก็บอกมารวยเด้อมื้อแรกมารวยสิได้มาช่วยเฮกันเด้อสัตว์แม่นอีหลีเนาะออกของเมทาอีกสองนี้เนาะเอากับประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันเมื่อกี้นะครับ
บ่
ฝันสองมือเป็นฝันต่อกันเนาะ
ห้าเก้า
จ้ะ
ฝันมือแรกเห็นเอ่อทหารกำลังล้อมรั้วหีเพ่ง
รอ จ้ะ
สามสั้นนะครับ เป็นงูใหญ่ตัวบางใหญ่ทำนองปอนเนาะเลื่อยเนี่ยหันเนาะ
จ้ะ
ก็เลยตีกันไปแล้วล่ะเดินลงไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแรกนะครับ
จ้ะ
วานนี้ฝันมือต่อมาคือมือขึ้นนี่ต่อกันเลย เห็นทหารที่หลายๆที่กำลังล้อมรั้วเนี่ยแล่นไป ไปต้อนรับไอ้รถตู้
จ้ะ
พอรถตู้ปุ๊บเปิดมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองลงมาก่อน
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
แม่ทัพภาคสองมาตะเบะเพื่อต้อนรับแม่ทัพสูงสุด
อ่า จ้ะ
นะครับไม่เกี่ยวว่าแม่ทัพสูงสุดตรงสิบเพิ่นว่า
จ้ะ
อันนี้ความมักส่วนตัวเพิ่นเด้ก็เลยลงให้สิบนะครับ อายุแม่ทัพภาคสูงสุดเพิ่นเนี่ยแม่ทัพสูงสุดเนี่ยคือเจ็ดมิถุนาสองห้าศูนย์แปดนะครับ แม่ทัพภาคที่สองครับสิบสี่กรกฎาคมเนาะสองห้าศูนย์แปดคือกันเนาะส่วนอายุเนี่ยมันนี่ไม่ให้พลาดเลยเอาหาเก้าหกสิบเลยนะครับ กันพร้อมอีกหาหกเอาแค่นแค่นๆพี่น้องว่ามีพลาดมัน
ห้าหกห้าเก้าหกศูนย์
เอานะครับ เอาให้โชคให้มานเด้อนะครับสำหรับในวทางอย่าลืมเก้าศูนย์นำเด้อครับหัวพร้อม
โอ้ยหกศูนย์เนาะลืม
เออหกศูนย์เก้าศูนย์อย่าลืมเด้อนะครับ
เออแม่นลืม
ซับน้ำเนี่ยนะครับ
คือบ่ลงให้เพิ่น
อืมเอาลงบ่เอาได้ก็ได้แล้วก็ลงก็ลงอีกเลยนะเอาไว้พลาดแท้เลยเอาวันนี้อืมกันนึกเอา
เพิ่นมักสิบเด้อหั้นนี่เอาสิบ
เออ แต่ว่าเลขมักไม่เก็ตมักออกเลยเด้อระวังเด้อนะครับ
เอา
อ่ะกัน
หกศูนย์เก้าศูนย์
กันให้เก้าศูนย์นำเด้อนะครับ ตามนี้สำหรับความฝันเมื่อกี้ฝันด่วนๆมี FC บอกให้ตามด่วนๆลงใส่เตียงไงแน่บางครั้งมันค่างานมันมีเวลาเบิ่งพยายามเบิ่งใส่เตียงก็เลยฝากมาตามให้อ้าวให้โชคให้มันนะเมื่อกี้เด้อนะครับในวันนี้ขอบคุณเมื่อกี้หลายที่ฝันดีๆแบ่งปันพี่น้อง
จ้ะ
FC เด้อนะครับ
สาธุ
ค่ะ
วันนี้ก็ให้โชคให้มันนะเก่าเนาะ
มื้อแลง ให้ถูกแล้วจ้า
ค่ะมื้อแลงให้รวยยกช่องมื้อแลง
จ้าสาธุสาธุ
อ่าถูกสาธุนะครับเอาสั่นแล้วเนาะไปโชคกันมาเด้อเมื่อกี้เด้อสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ